รู้สึกว่าเราอยู่ไกลกันเกินไปไหมอะ ไกลไหม ถ้าไกลกรี๊ดดังๆจะเดินไปหา เกือบใจอ่อนแล้วขออีกนิดได้ป่ะหนึ่งสองสาม โอเคโอเคมีน้องคนนึงแล้วหยุดเลยนะครับก็เอาเป็นว่าไปหาก็ได้ก็เพลงต่อไปเลยดีกว่านะครับเป็นเพลงสนุกสนุกกันบ้างชื่อเพลงว่าน้อยกว่ารักมากกว่าชอบแล้วพอจบเพลงนี้เราไปดู She's Bad กันครับ มา เดี๋ยว She's Bad ตอนหลังจะมาเต้นตรงข้างหน้านี้ด้วยนะ แต่ว่าก็ต้องกรี๊ดดังๆเหมือนเดิมสวัสดีครับ มา ไม่ต้องคิดถึงเยอะ ไม่ต้องเจอทุกวันแค่โทรมาบางวันบีบีหากันเท่านั้นพอไม่ต้องถึงขั้นรักรอ แต่มากก็ชอบก็พอแล้ว นะ ไม่ต้องมานั่งห่วงแต่ห่วงกันทุกที ไปกันแค่บางทีแค่นี้ก็พอกับอ๋อแถวแถวหน้าใกล้แมนแล้วนะฮะใจเย็นนะครับ โอเคแต่รู้ว่าเราผูกพันมีกันก็พอ ให้เราคบกันไปก็ดูดูกันไปถึงแม้เธอจะมีใครก็ขอให้เธอดีใจไปที่เธอ enjoy แล้วก็ enjoy ถึงแม้ไม่ใช่ boyfriend แต่ก็เป็นได้มากกว่า friend ไม่ต้องคิดตอนจบ in the end ก็วันนี้เรามีกันถึงแม้เธอจะมีใครไม่มีการผูกมัดก็มีแค่ความผูกพันแค่ดูแลกันไปเอาเธอคิดว่ายังไงอ้าวข้างหลังว่าไง ไม่ต้องเจอทุกวันแค่โทรมาบางวันปีปีหากันเท่านั้นพอไม่ต้องถึงขั้นรักรอ แค่มากก็ชอบก็พอแล้ว ไม่ต้องมานั่งห่วงแต่ห่วงกันทุกที ใจกันแค่บางทีแค่นี้ก็พอก็ชื่นใจไม่เคยผูกมัดใจกันแต่รู้ว่าเราผูกพันมีกันก็พอ นะครับ ไม่เห็นจะต้องรู้ว่าคบกันแบบไหนไม่สำคัญ ก็แค่ทำวันนี้ให้เรารู้สึกดีทุกทุกคืนวัน เอาขอเสียงคนหน้าตาน่ารักหน่อยเร็ว น่ารักมาก เดี๋ยวก่อนจะไปถึง She's Bad เนี่ยรอบนี้เนี่ยใครร้องได้ช่วยกันร้องดังๆนะครับถ้าใครจับมือไม่ถึงเนี่ยแตะไหล่คนข้างหน้ากันมานะฮะ ไม่ต้องคิดถึงเยอะไม่ต้องเจอทุกวันแค่โทรมาบางวันปีปีหากันเท่านั้นพอไม่ต้องถึงขั้นรักอันนี้กี่รอบแล้วเนี่ย ชอบก็พอแล้วอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง ไม่ต้องมานั่งห่วงแต่ห่วงกันทุกแต่ไหลกันเข้ามานะครับ มือนทำบุญทำทานนะครับ ก็ชื่นใจ ผูกมัดใจกันอ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่ะไม่ต้องคิดถึงเยอะ ไม่ต้องเจอทุกวันแค่โทรมาบางวันพี่พี่หากันเท่านั้นพอไม่ต้องถึงขั้นรักหรอกแค่มากกว่าชอบก็พอแล้ว ไม่ต้องมานั่งห่วงแต่ห่วงกันทุกที ใจกันแค่บางทีแค่นี้ก็พอก็ชื่นใจ ไม่เคยผูกมัดใจกันแค่รู้ว่าเราผูกพันมีกันก็พอ ขอบคุณครับ
นัททิ
เฮ้
ว 안녕하세요
안녕하세요 Natthew
นี่นี่นี่
Hi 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 hi
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ Natthew
ครับสวัสดีครับ
พอแล้วทางนี้ข้างหน้านะครับ
ครับผม
Natthew เป็นยังไงบ้าง ตั้งแต่ที่เดบิวต์แล้วก็รวมไปถึงแฟนๆบ้านทิวเอยแล้วก็รวมไปถึงแฟนๆที่ชื่นชอบในความเป็นแบบ Korean style แบบนี้
ครับ
ตอบรับดีขนาดนี้รู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจมากนะครับ แล้วก็หลังจากที่เดบิวต์ที่ประเทศเกาหลีแล้วรู้สึกว่าเรามีกำลังใจในการทำงานนะครับ คือถ้าถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อย
ค่ะ
คือคนที่ทุกคนตอนนี้นะครับที่เป็นแฟนๆเกาหลีอยู่ เป็นติ่งเกาหลีอยู่ ที่ชอบศิลปินเกาหลีทุกคนเนี่ยผมบอกเลยว่าพวกเขาไม่ได้มีดีแค่ผลงานหรือรูปร่างหน้าตา
ค่ะ
แต่พวกเขามีใจที่เข้มแข็งมากก็ถึงผ่านถึงจุดนี้ได้
อืม
เพราะฉะนั้นแล้ว พวกคุณให้กำลังใจเขากันต่อไป แล้วก็ฝากให้กำลังใจผมด้วยแล้วกัน
อ้า
เน่
ว
เลิศตรงนี้
และตรงนี้ค่ะตรง
ครับ ผมก็กำลังเผชิญกับอะไรหนักๆแบบนั้นอยู่
คือเราในฐานะคนไทยแล้วเรารับรู้การเติบโตเข้าไปในวงการเกาหลีของ
ครับ
Natthew มาตลอด
ครับ
เราในฐานะคนไทยต้องให้กำลังใจเขาเพราะเขาจะไปประกาศให้โลกรู้อีกคนว่าคนไทยก็เก่งไม่แพ้ใครในจักรวาลโลกนี้เลยขอเสียงกรี๊ดให้กำลังใจ
โอ้
Natthew ค่ะ
เย้
ครับผม
แต่ Natthew ยังไม่ได้ไปไหนนะจ๊ะ
โน
no no
สามเพลงไม่พอ
ไม่พอ
เป็นเพลงที่ถือว่าเดบิวต์ที่นู่นประสบความสำเร็จขึ้นเวทีใหญ่โตมโหฬารมากพี่โอปอ
ใช่
แล้วที่สำคัญ
ใช่
performance ที่สุดติ่งนะ
เราดูแล้วสุดติ่งจริงประทับใจมาก
สุดติ่ง จริง เราให้ Natthew ไปเตรียมตัวสักครู่
ได้ไหมน้อง
ได้ครับแป๊บหนึ่งครับ
แต่พี่ให้แป๊บเดียวนะเพราะพี่อยากดูมากจริง
อ๋อโอเคจะพยายามครับ
เอาปรบมือกับ Natthew ก่อนครับแป๊บหนึ่งนะฮะ
ระหว่างเราพา Natthew ไปเตรียมตัวปากคุณเจริญ
ข้างหน้า